กระทรวงกลาโหมและมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ทางวิชาการในการส่งเสริมพัฒนาบุคลากร โดยมีนายสุทิน คลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี ในการนี้พลเอกสนิธชนก สังขจันทร์ ปลัดกระทรวงกลาโหม และศาสตราจารย์ดร.บังอร เบญจาธิกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง พร้อมด้วยพลเอกพุฒิประสิทธิ์ จิระมะกร เจ้ากรมเสมียนตรา กระทรวงกลาโหม และดร.ณัฐพล เนื่องชมภู อาจารย์แนะแนวมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ลงนามในโอกาสนี้ด้วย การลงนามบันทึกความร่วมมือข้อตกลง ระหว่างกระทรวงกลาโหมและมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็ง ความก้าวหน้าทางด้านการเรียนการสอน การสนับสนุนทางด้านวิชาการและการศึกษา อีกทั้งพัฒนาบุคลากรของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงกลาโหม ให้ได้รับการศึกษาตามหลักสูตรของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี รวมถึงการประสานงานความร่วมมือในการส่งเสริม และการพัฒนาดำเนินงานในด้านต่างๆ รวมทั้งการแลกเปลี่ยนโครงการพัฒนาที่เกี่ยวข้อง และมุ่งพัฒนาด้านวิชาการ การฝึกฝนอาชีพของบุคลากร ทางด้านวิชาการและวิชาชีพอย่างเต็มศักยภาพ ซึ่งสอดคล้องกับพันธกิจของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ในการพัฒนาความร่วมมือทางวิชาการกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อเป็นการพัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพ คุณธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตรงตามความต้องการของหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน โดยให้ความสำคัญกับการบูรณาการการเรียนการสอนและการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรของทั้งสองฝ่ายที่เกี่ยวข้องอย่างเหมาะสม การลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือข้างต้น จัดขึ้นเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2567 ณ ห้องสุรศักดิ์มนตรี ศาลาว่าการกลาโหม กระทรวงกลาโหม โดยมีผู้บริหารระดับสูงของทั้งสองหน่วยงานเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย